อันนี้เดี๋ยวจะแนะนำนะครับวิธีการติดตั้ง โปรแกรม2โปรแกรมที่เป็นโปรแกรมง่ายๆนะครับส่วนไอ้ Photoshop นี่มันไม่มีอะไรอยู่แล้วครับเวลาเปิดก็คือจำไว้ว่าคลิกขวาเลือก Run as นะครับ Administrator นะครับคลิกขวาก่อนนะครับ Run แล้วกด Yes มันใช้งานได้เลย มันเป็นตัวที่แบบว่าไม่ต้องติดตั้งเพราะว่ามันไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรมากมาย นะครับประมาณนี้ รอสักครู่ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ ซ่อนอันนี้ไปด้วยเลยเนี่ยครับมันจะมี เดี๋ยวจะมีนี้ไปให้สไตล์ของ Photoshop เนี่ยฮะ น่าจะเป็น2ตัวนี้แหละเนี่ย เว็บ2อันเนี่ยนะครับที่เราจะต้องโหลดเองนะครับที่เคยซ่อนไปแล้วแหละ นะครับเนี่ยก็เลือกตรงนี้ครับ เลือกสไตล์คลิกตรงสไตล์ อันนี้ทบทวนให้คลิกตรงสไตล์แล้วก็เลือกตรง3จุดนี้ นะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วเลือกคำว่าโหลดสไตล์ นี่ฮะโหลดสไตล์ แล้วกดลงไปได้เลย เนี่ยครับก็เลือก นะครับดับเบิลคลิก ปึ๊บมาแล้ว เนี่ยคือมันเข้ามาแล้วแล้วก็โหลดมาอีกเอาอีกตัวหนึ่งนี่ข้างล่าง ดับเบิลคลิกเนี่ยเสร็จแล้วครับ เวลาจะใช้ก็กด3ขีดและเลือกด้านล่างสุดอยู่ตรงโหมดเมื่อกี้เราเป็น wave นี่ใช่ไหมก็จะเป็น wave style นะครับ wave style กดปุ๊บ wave style โอเคเสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างมันจะอยู่ด้านล่างเนี่ยฮะเนี่ย green เนี่ยพวกเนี้ย นะครับที่ครูซ่อนการสร้างปุ่มไปนะพวก green พวก yellow เนี่ยถ้าเราเอา โทนสีเขียวก็เลือก green ไปนะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่ในส่วนของ Photoshop ก็ไม่ได้ยากอะไร นะครับ โอเคนะครับ อันนี้บอก ทิปให้ นะครับ ส่วนฟอนต์นะครับก็นี่ฮะอยู่ตรงนี้ นะฮะ ฟอนต์นะครับ ขนาดอักษรตรงนี้นะครับจัดกึ่งกลางเหมือน Word ทุกอย่างแหละนะครับ นี่ฮะตัวที่เราจะใช้บ่อยกับตัวนี้ ใช่ไหม ลูกศรนะครับเวลาเลือกวัตถุแล้วก็ตัวนี้ นะครับแล้วก็ถังสี นะครับที่เราจะใช้บ่อย นะครับแล้วก็จุดที่ใส่สี ก็คือนี่ด้านล่างนี้ นะครับที่เราจะ ใช้บ่อยที่สุดแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งสมมุติว่ากรณีที่เปิดมาแล้ว มันหาเลยเอาไม่เจอเนี่ยมันหายหมดเลยสมมุติว่าด้านขวามือเนี่ย ก็อย่าไปตกใจครับ ให้เข้าไปที่ Windows แล้วก็มาเลือกที่ Layer ตรงนี้ ติ๊กเข้าสไตล์ติ๊กสองตัวนี้ นะครับ Layer Style เห็นไหมครับมันก็จะกลับมาหมดละ นะครับ แล้วก็อย่าลืมพอเวลา ทำวัตถุ สมมติกำลังทำงานทำอะไรแล้วแต่ เราเอารูปภาพหรือเอาอะไรเข้ามาแล้วแต่ ตอนแรกว่าจะเอาแค่นิดเดียว นั่นไปนั่นมา เอาอีกนิดหนึ่งไม่เป็นไร ปึ๊บสมมตินะอย่างเงี้ย นะครับ สมมตินะปึ๊บ ทีเนี้ย มันเป็น layer สมมุติว่าเราจะจัดการกับ layer ตรงเนี้ยอย่าลืมว่าตรงนี้ต้องติ๊กด้วยเราถึงจะรู้ถูกไหม เราถึงจะรู้ว่า เนี่ย แบบที่บอกเนี่ยต้องติ๊กตรง นะครับต้องติ๊กด้วย นะครับ เนี่ยครับตรงโชว์ transform control นะครับต้องติ๊กด้วยนะครับถ้าไม่ติ๊กมันจะไม่มีจุดตรงนี้ขึ้นมาเราก็จะไม่รู้ว่าเราจะต้องไปจัดการกับ layer ตัวไหนนะครับ โอเคเนาะตรงนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้เนาะ เดี๋ยวจะงงไปกันใหญ่